สวัสดีเพื่อนๆชาว Domies Gaming ครับวันนี้ ไฟดับอะ มันดับอะไรกันตอน5 ทุ่มเนี่ย โล โลโลโล โลโอ้โหเสียงกล้องด้วยอะบรรยากาศนี่คือแบบให้เลยนะครับตอนนี้ก็มีแค่ไฟฉายกระบอกเดียวนี่ถ่ายไม่เห็นไฟฉายด้วยอะ ก็ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 19 ตุลาคมนะครับเป็นวันที่จัดไทยเกมโชว์สุดท้ายนะแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มแล้ว อีกชั่วโมงนึงก็เป็นของวันที่ 20 แล้ว แล้วมันเกิดเหตุการณ์ไฟดับผมก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรเรามาสำรวจกันนะครับว่าแถวบ้านผมในยามค่ำคืนที่มันไม่มีไฟเลยสักดวงเอ้ย มันจะเป็นยังไงมีนี่ครับเป็นรถ จักรยานยนต์นะครับผ่านมานะครับสีงอไปแล้วครับ เราก็เดินไปตรงถนนสายอารยธรรมของ Domies นะเรามาดูครับอันนี้เป็นอะไรครับอันนี้เป็นรถนะฮะ ไม่ใช่เรามาถ่ายคลิปอะไรแล้วเจอแบบสิ่งที่เร้นลับนี่ผมก็กลัวผีเหมือนกันเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวอะไรวะโอ้ไม่มีอะไรเชี่ยตกใจหมด ไป คือก็นี่ก็เป็นพวกต้นไม้ใบหญ้านะครับมีแค่เป็น เฮ้ยมีใครเดินผ่านมาปะวะ คือ บ้านผมอ่ะมันก็ เป็นชุมชนเล็กๆนะครับแต่ว่า ไฟมันดับหมดเลยครับมัน เป็นเหตุการณ์ที่ผมตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอเลยครับ คือมันดับหมดเลยดับทุกส่วนนะครับ โอ้โห ขนลุกขนลุกแล้วก็ขอถ่ายไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นรถจักรยานยนต์นะครับรถจักรยานยนต์ ใครมาจอดทิ้งไว้นะครับอันนี้เห็นเลยนะครับ รถโตโยต้านะครับทะเบียนอะไรเราพยายาม ไม่ส่องนะครับอันนี้ขี้เกียจไปเซ็นเซอร์ คือบรรยากาศนี่คือถ้าเกิดถ่ายมันย้อนบน ท้องฟ้ามันไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เราก็เดินต่อไปนะครับคือนี่ก็นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันต่อนะครับว่าแถวบ้านผมในยามค่ำคืนมันมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ครับ เป็นร่องรอยนะครับว่าสามารถขี่ จักรยานได้นะฮะอันนี้ ก็ไม่รู้จะมาตีทำส้นตีนอะไรนะครับเพราะว่าแถวๆนี้ก็จักรยานไม่ค่อยมีขี่เท่าไหร่นะส่วนไม่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น รถยนต์นะครับมาจอดกันเรียงรายนะฮะ เราเดินไปต่อนะครับ มันจะเจออะไรหรือเปล่าวะอย่าเจออะไรเลยแล้วกูเดินไปทำไมเนี่ยไกลๆเนี่ย เฮ้ยกลับได้ปะเนี่ยนี่ผมก็อายุ19น่าจะ20อยู่แล้วจะขึ้นเลข2ก็ยังกลัวผีอีกนะ อารมณ์นี่ก็เหมือนให้แบบว่าเหมือน Cat Outlast นะไม่ใช่ Outlast อีกเกมอะไรวะ Slender Man ไอ้เหี้ย Outlast มันใหม่กว่า Slender Man มันเก่านะฮะเราขับเราเดินมาเรื่อยๆนะครับ ธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดมันสว่างๆนี่ผมวิ่งเล่นได้สบายนะไม่กลัวนะแต่นี่ผมไม่ชินไงเพราะว่ามันมืดไปหมด เราดูไปนะครับ มีอะไรอยู่ไหมเนี่ยข้างๆนี่จะเป็นถ้าเกิดจากดวงไฟเนี่ยข้างซ้ายจะเป็นคลองนะแล้วก็จะมีต้นไม้อยู่เยอะนะครับโอ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเหมือนมาล่าท้าผีเลยไอ้สัตว์เฮ้ยเหี้ยไม่ไหวแล้ววิ่งแล้ว